สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรรวมมิตร ช่องวิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัว คนทำนาและการเกษตร มื้อนี้แหวกแนวจักหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้วันแม่พาลูกๆ มาเที่ยวที่จังหวัดสกลนครครับ เพิ่นเอิ้นว่าคาเฟ่เครื่องบินครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอยากมาหลาย ก็เลยแหวกแนวจากอยู่นำไฮ่นำนา เข้าเมืองจักหน่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศภาพสวยๆ ครับ อยู่จังหวัดสกลนคร อำเภอสว่างแดนดินครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดครับ โปรดขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้เด้อ คันเว้าผิดที่ตำแหน่งก็ได้ นี่ครับ คาเฟ่เครื่องบินครับ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศทางใน มาฮอดมันก็ต้องขี่รถจี๊ปเข้ามาจั่งซี้ครับพี่น้อง นี่ขี่รถนี่แหละเข้ามา แต่เพิ่นเอิ้นรถหยังบุ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบน ว่าด้านบนเพิ่นเป็นแบบใดครับ กำลังขึ้นไปครับ
ว่ามันเคยมาแล้ว มันคงรู้
นี่นะครับ กำลังเดินขึ้นบันไดครับ เดินขึ้นไป นี่คือด้านปีกเพิ่นครับ สวยงามครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศสวยๆ ครับพี่น้อง ขึ้นมาก็จะถึงลำแล้วครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งชมด้านในครับพี่น้อง นี่ครับคือด้านในของเพิ่น คนก็สิพากันมา บรรยากาศชิวๆ ครับพี่น้อง ด้านข้างหน้านี่ก็คือเป็นด้าน เราต้องเอาคูปองมาเลาะแลกเอานะพี่น้อง เป็นอาหารครับ อาหารการกินครับ นี่ครับ อาหารก็จะเป็นพวกซูชิครับ น่ากินครับพี่น้อง น่ากินขนาดครับ มีเครื่องดื่มพวกหยังหลายครับ พนักงานเพิ่นบริการเต็มที่ครับ
เด็กๆ มายืนหน่อย เขาถ่ายรูปให้
นี่คือด้านหัวของเครื่องบินครับ ถ้าคนอยากมาถ่ายรูปงามๆ สวยๆ ก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าออกมาเบื้องด้านนอกครับ ด้านนอกของเครื่องบินครับ นี่ครับวิวสวยๆครับ นี่คือด้านข้างนอกเลยพี่น้องเด้อ ด้านนอกด้านทั้งปีกของเพิ่นครับ สวยๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เด็กๆ อ้าว สวัสดีครับกินอะไรล่ะครับ แซ่บปะ
คุณลุงลองปีนขึ้นมาบ่
ฮะ
ปีนขึ้นมาบ่
นี่แหละครับบรรยากาศครับผม ครับผมนี่คือบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ